สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมผมมีเกมเปิดใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเองนั่นคือเกม Ghost Soul M นั่นเองนะครับ หลายๆคนได้ยินชื่อเนี่ยน่าจะร้องอ๋อกันแล้วนั่นเองนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วเนี่ยสมัยยุคอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หรือว่าร้านเน็ตเนี่ยเปิดร้านเกมเข้าไปเนี่ยต้องมีสักตู้สองตู้ที่แบบนั่งเล่นเกม Ghost Online อยู่ใช่ไหมฮะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหสมัยก่อนโคตรฮิตนะฮะ มาวันนี้ครับผมปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมได้เปิดใหม่ในเวอร์ชั่นมือถือแล้วเออ แล้วก็ได้ทำการอัปเดตพวก Quality of Life ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเกมเมอร์ยุคใหม่ด้วย วันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวเกมคร่าวๆ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวเกมตอนนี้เนี่ยยังเป็น closed beta อยู่ แต่ก็สามารถดาวน์โหลดมาทดลองกันได้แล้วนะฮะสำหรับ iOS เนี่ยต้องดาวน์โหลดผ่าน TestFlight Link Download เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ description ในคลิปนี้เลย แล้วก็มีวิธีดาวน์โหลดให้ด้วย ซึ่งทุกคนสามารถลงทะเบียน Pre-Register ได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาเลย เพื่อรับของรางวัลสมนาคุณตอน Open Beta นะฮะแจกหนักจัดเต็ม มาเดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิว Ghost Soul M ภาคนี้กันเลยดีกว่า จัดไปฮะเอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนั่นเองนะฮะ อ่า จะสังเกตได้ว่าภาพเนี่ยเป็นแนวแบบ pixel art นะครับ เป็นแนวแบบบิดๆเนอะออกแนวเรโทรหน่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนวแบบ ทู ดี Side Scrolling นั่นเองนะครับ ก็คือเราเดินซ้ายเดินขวานะฮะ สามารถกดกระโดดได้ กระโดดสูงได้นี่อะไรประมาณนี้เลย เดินได้อิสระเลยนะครับ มีตึกรามบ้านช่องอยากจะโดดอยากจะปีนอะไรก็เต็มที่ โดยหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือต้องทำการพัฒนาตัวละครนะครับ อัพ status หาของสวมใส่เจ๋งๆมาใส่ แล้วก็หาสัตว์เลี้ยงเท่ๆมาใช้นะครับนี่น้องควายธนูตัวนี้นะครับ ตอนนี้มีแพ็ค presale อยู่ด้วย บอกได้เลยว่า status แบบเบิ่มๆเลยนะครับ น้องทุยตัวนี้เนี่ยของโคตรดี มาเดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวผมโชว์ gameplay ให้ดูคร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่า โดยภาคนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นง่ายมากนะครับ เพราะว่าเรื่อง quest เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็กดเลยครับปุ๊บมีตั๋วย้าย map แล้วมันก็จะพาไปทันทีเลยปุ๊บอ่า อันนี้คือมันมารับ quest กับ เอ็น พี ซี นะครับกำจัดผีล่ม เดี๋ยวข้าจัดการให้ อ่า จัดไป แล้วก็ย้ายไปที่ map ทันทีเลยปุ๊บแล้วก็ปล่อยมือครับ อันนี้คือผมไม่ต้องเล่นแล้วนะ มันทำการแบบย้าย map เดินให้ตีมอนให้เสร็จสรรพเลย ตอนที่เราจะเล่นเองเนี่ยก็คือตอนที่เราแบบลงดันลง raid กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้มันจะเป็นพวกทำ quest เราอาจจะแบบไม่ต้องเล่นเองก็ได้เนอะ บางทีเราก็แบบสามารถทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยได้ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ธีมของเกมนี้เนี่ยจะออกแนวแบบภูตผีปีศาจเนอะ ตัวที่เรากำลังตีอยู่เนี่ยก็จะเป็นปีศาจล่ม แล้วก็ใน map จะมีไอตัวผีไร้หน้าด้วย จะเป็นภูตผีพื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่น แล้วผมบอกได้เลยว่า character design ของเกมนี้เนี่ยก็คือออกแบบไอตัวพวกแบบปีศาจพวกผีได้โคตรดีเลยนะ เจ๋งดีเหมือนกัน โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จ quest พอเสร็จ quest ปุ๊บ มันก็เดินไปส่ง quest ให้เสร็จสรรพเลย คือผมแบบแทบไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าจังหวะที่เราจะต้องเล่นเนี่ยก็คือจังหวะที่แบบเราลง dungeon เล่นกับเพื่อนๆอะไรเท่านั้นเลยนะฮะ โอเค ส่ง quest ปั๊บ อ่าเราก็จะได้เงินนะครับได้ อี พี เนอะแล้วก็บาง quest เนี่ยมันจะให้พวกของสวมใส่หรือว่ายาเจ๋งๆมาด้วยพวกคำพงคัมภีร์นะฮะภาคนี้ผมบอกได้เลยว่าเล่นโคตรง่ายเลยนะครับต่อให้กด skip tutorial เนี่ยซึ่งจริงๆไม่ควรเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นได้ไม่ยากเลยครับโดยตัวละครเนี่ยเราสามารถพัฒนาได้โดยการนี่อันนี้จะเป็นพวกของสวมใส่ต่างๆนะฮะมีแหวนมีชุดอาวุธต่างๆนะครับเสริมพลังจะตีบวกก็ได้จะอัปเกรดจะใส่ลูกแก้วก็สามารถทำได้นะฮะเนี่ยกดไปแล้วก็กดดำเนินการปุ๊บ สัมผัสหน้าจอ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นการตีบวกเนาะอันนี้จะเป็นการใส่อัญมณีนั่นเองนะครับโดยอัญมณีเนี่ยจะมันจะทำการเพิ่ม orb ของอาวุธของเรานั่นเองนะครับปึ๊บ อ่าได้ magic attack หกนะครับโดย status ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถอัพได้นะครับโดยของผมเนี่ยเป็นอาชีพนักเวทเนอะผมก็จะอัพ INT เป็นหลักนี่ประมาณนี้เลยปึ๊บอ่าเป็นการยืนยันการอัพ status นะครับหรือว่าถ้าใครเล่นสายกายภาพเนี่ยก็อัพ strength ไปอะไรประมาณนี้แล้วก็ทุกตัวละครเนี่ยก็จะมี skill ด้วยเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอา skill ของเราอันไหนเนี่ยไปใช้ไปใส่ในช่องที่เราแบบจะกดข้างนอกเนอะแล้วพอเราเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเราก็สามารถมี skill เฉพาะอาชีพเนี่ยมาใช้ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็น skill เฉพาะฝ่ายเนอะเอออะไรประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของการเติมยาซื้อของซื้อของของภาคนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ายิ่งโคตรสบายครับเพราะว่าเราสามารถกดตรงสามขีดด้านบนแล้วก็กดร้านค้าทั่วไปได้เลยนี่น้ำยงน้ำยานะครับอาวุธชุดเกราะเครื่องประดับรวมทั้งพวกอุปกรณ์ life skill ต่างๆเนี่ยเบ็ดตกปลาเนี่ยจะซื้อเมื่อไหร่ก็ได้พอยาหมดปุ๊บอยากจะเติมยาก็คือเปิดมาซื้อได้ทันทีเลยนะครับโคตรสะดวกแล้วก็อย่างที่ผมแนะนำเจ้าควายธนูไปเมื่อกี้นะครับไอตัวสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยก็จะทำการบวกค่า status ให้กับเราด้วยนั่นเองนะฮะน้องนะครับอันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เกมแจกมาตอนช่วงต้นเกมนะครับจะเป็นหมาป่าเนอะเหมือนหนูตะเภาเลยให้ตายเถอะ <laughs> นี่ status มันจะแบบ basic basic หน่อยนะครับสำหรับเจ้าควายธนูตัวนี้เนี่ย status ของน้องเนี่ยก็ราวๆประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรเดือดเลือด สองพันแปดร้อย นะครับตีกายภาพตีเวทบวกเกือบพันน่ะมี อี พี ตัวละครให้ด้วยโดยสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็สามารถเลี้ยงพร้อมๆกันเนี่ยได้ทีละสองตัวเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าจะต้องทำการใช้ของในการปลดช่องสัตว์เลี้ยงก่อนนั่นเองนะฮะแล้วก็นี่ครับผมแพ็ค presale นะครับน้องควายธนูนั่นเองนะฮะโอ้โหผมบอกเลยว่าที่ผมลองควายธนูมาเนี่ยไอตัวเนี้ยก่อนมีกับหลังมีเนี่ย gameplay นี่คือคนละเรื่องเลยครับน้องคือบวก status โคตรเยอะของมันต้องมีจริงๆครับสัตว์เลี้ยงเทพเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทยเลยนั่นเองนะฮะโดยแพ็คของน้องเนี่ยจะมีสามแพ็กเกจนั่นเองนะครับสามารถเลือกช็อปได้ตามที่ต้องการเลยแล้วก็ในส่วนของ gameplay เนี่ยนอกจากทำ quest เดินตาม map เก็บเลเวลต่างๆเนี่ยก็ยังมีแบบพวก dungeon ต่างๆให้ลงด้วยนะครับมันก็จะเป็นพวก dungeon รายวันนะครับสามารถลงไปฟาร์มทรัพยากรต่างๆได้เดี๋ยวผมลองลงให้ดูสักดันก่อนละกัน แล้วก็ใน dungeon เนี่ยเราจะเปิด auto ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราเล่นมือเนี่ยมันก็จะดีกว่านะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมเปิด auto ไว้เลยละกันปึ๊บ อ่า ปึ๊บเจ้าพวกมนุษย์ถึงหน้าตาข้าจะแย่แต่จิตใจข้าดีนะเอานี่เราเป็นฝ่ายตัวร้ายเหรอวะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นบอสของดันนี้หรือเปล่านะครับเฮ้ยเฮ้ยทุกคน นี่ไงวานอนสายฟ้ามาแล้ว ตีตีอันนี้เดี๋ยวผมปิด auto ก่อนไอตัวนี้น่าจะต้องเล่นมือ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย เอ้ยจะตายแล้ว ปั๊มยาก่อน ยิง โอเคเรียบร้อยครับวานอนสายฟ้าโอ้โห เกือบไป โอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะก็จะเป็นการพิชิต dungeon ไปได้เงินนะครับแล้วก็ของรางวัลเนอะแล้วก็นอกจากลงดัน พี วี อี แล้วเนี่ยเราก็ยังมีระบบ Arena ด้วยนะครับแล้วก็ระบบ Arena ของเกมนี้เนี่ยเจ๋งตรงที่มันเป็น Arena แบบ Real Time ด้วยนั่นเองนะครับก็คือสู้กับผู้เล่นคนอื่นแบบสดๆเลยมาเดี๋ยวผมลองลงให้ดูสักตาก่อนแล้วกันโดยตอนที่เริ่มต่อสู้เนี่ยมันจะจับคู่ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับนี่ปึ๊บเริ่มต่อสู้ อ่ามาแล้วครับผม มา แต่เรามีเจ้าควายธนูนะครับเราได้เปรียบนิดนึงนะ ใจเย็นน้องโดดข้ามหัวมันไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิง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  อุ้ยมันตีเราสามร้อยนะครับเราตีมันพันหกได้อยู่โคตรได้เปรียบ วิ่งต่อมันไปเรื่อยๆทิ้งระยะเราเป็นนักเวทนะครับอย่าคกวงใน โหโห โอเคเรียบร้อยนะฮะจะกินพี่ยากไอ้น้องฉายาโอบิ๊กผู้เลี้ยงควายนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ราวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการ พี วี พี เนอะถ้าเจอคู่ต่อสู้ตึงๆตอนที่เราแบบมี skill มากกว่านี้เนี่ยผมว่าน่าจะมันกว่านี้หลายเท่าเลยนะแล้วก็เกมนี้เนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับสามารถ add เพื่อนสามารถตั้งปาร์ตี้เนี่ยจุดประสงค์ของการตั้งตี้เนี่ยคือมันจะมี dungeon ที่เราสามารถลงพร้อมๆกันกับเพื่อนๆในปาร์ตี้ได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นรอยแยกมิติหรือว่า raid boss ตรงนี้เนี่ยซึ่งมันเปิดตอนเลเวลแปดสิบผมยังไม่ถึงอะดิแล้วก็มันจะมีกิลด้วยนั่นเองนะครับนี่ตอนนี้ผมก็เข้ากิลมาแล้วกิลอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกิลเป็ดแดง <laughs> สำนักเป็ดแดงซึ่งในกิลเนี่ยก็จะมีพวกพวกกิจกรรมต่างๆนะครับเนี่ยสามารถมา check in รับของรางวัลได้แล้วก็การที่เราอยู่กิลเก่งๆเนี่ยมันก็จะมีแบบพวก passive ประจำกิลนะครับเนี่ยบวก อี เอ็กซ์ พี บวกค่าตีกายภาพตีเวทนะครับบวกทองที่ได้รับอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องหากิลที่มันแบบจริงจังพอๆกับเราด้วยนั่นเองนะฮะประมาณนี้โอเคครับผมคร่าวๆหุยทุกคนเจอผู้เล่นคนอื่นนะฮะแม่แต่งตัวกันเฟี้ยวซะเหลือเกินทำไมชุดทุกคนมันแบบดูมี stand อะไรลอยอยู่ข้างหลังด้วยวะเนี่ยอันนี้เป็นปีศาจไก่นะครับส่วนอันนี้เป็นปีศาจตาเดียวนะเป็น background เนอะเออว่าไปไอ costume เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะฮะตัวหนังสือกลางหน้าผากนะครับอันนี้จะเป็นรอยบากมีทรงผมต่างๆให้เลือกนะครับโอ้โหทรงผมโคตรเยอะเลยทุกคนเยอะไปไหนครับเนี่ย <laughs> มีใบหน้าให้เลือกด้วยนั่นเองนะฮะตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์เอ่อดาวบนหัวโอ้ หกมือสีฟ้านี่ดูมีความแบบเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจนะครับอย่างเท่เท้าเก้าดอกเหมยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ตอนวิ่งหรือเปล่าอ่านี่ไงทุกคนเห็นปะเท้าท่องอัคคี เคอันนี้โคตรเท่เลยทุกคน วิ่งเป็น The Flash เลยเออเป็นออร่าไฟนะครับอันนี้ผมชอบนะเท้าสายฟ้า โอ้เอออันนี้เป็นเท้าวาลี เอ้ยเป็น bubble เป็นฟองน้ำนะครับบุ๋ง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 เท้าท่องดารา อ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มันมีเอฟเฟกต์ตอนกระโดดด้วยนะทุกคน นี่ เท่ไหม เอาเรื่องอยู่นะไหนลองดูไฟตอนกระโดดดิ โอเคโคตรเท่โอเคคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพวกแฟชั่น costume ต่างๆเนอะใครอยากได้เท่ๆเนี่ยก็พวกกิจกรรมต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้ตัวเกมเนี่ยมีกิจกรรมผีหวนคืนเป็นกิจกรรมประจำ closed beta นั่นเองนะครับซึ่งคนที่มาเล่น closed beta เนี่ยจนถึงเลเวลสี่สิบเนี่ยตอน Open Beta เนี่ยคือจะได้รับของรางวัลแบบโคตรเบิ่มๆเลยเป็นยาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับมียาทองมีหีบเลือกอาวุธ Ancient รวมถึงชุดเกราะด้วยแล้วก็ประดับด้วยนะครับแล้วก็มีห้าร้อยเพชรฟ้าเนอะก็ราวๆประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตอนช่วง closed beta นะฮะทุกคนสามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นด้วยกันได้นั่นเองนะครับสามารถติดตามข่าวสารวัน Open Beta เนี่ยได้ที่เพจ Ghost Soul M ใน Facebook ได้เลยนั่นเองนะครับลิงก์ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description หมดแล้วนะฮะและที่สำคัญเนี่ยก็คืออย่าลืมลงทะเบียน pre-register ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะได้รับของตอน Open Beta เนอะยิ่งยอดคนลงทะเบียนเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็คือของรางวัลตอน Open Beta เนี่ยคือจะแจกเยอะยิ่งใหญ่อลังการตามเท่านั้นเลยนั่นเองนะครับก็หวังว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับความสนุกสนานนะครับเราได้รู้รีวิวเกมคร่าวๆเนอะคนที่อยากหาเกมเก็บเลเวลเล่นหรือว่าคนที่แบบเป็นแฟน Ghost Online อยู่แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้กับผม ohbigz นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ enjoy นะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นรีวิวเกมอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามรับชมกันไว้ด้วยละกันฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยคลิปนี้ผมลากันไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบาย peace Woo!